สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheChai นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเซ็ตน้ำมันโช๊คหน้าใหม่ให้หนึบขึ้น นุ่มขึ้นและไม่กระแทกกันนะครับผม สำหรับน้ำมันโช๊คที่ผมเลือกใช้นี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้น้ำมันโช๊คสังเคราะห์แท้ของ YSS นะครับ ซึ่งเจ้าตัวสังเคราะห์แท้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันก็จะทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีกว่า อายุการใช้งานยาวนานกว่า เวลาใช้งานโช๊คหนักๆก็จะรักษาค่าความหนืดให้คงตัวได้ดีกว่าในแต่ละช่วงของอุณหภูมิการใช้งาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับ อุณหภูมิการใช้งานต่ำน้ำมันโช๊คก็จะมีค่าความหนืดที่สูงกว่า พูดง่ายๆก็คือในที่เย็นก็จะหนืด พอร้อนขึ้นมาก็จะเหลวกว่าเหมือนกับน้ำมันเครื่องเลยละครับ แต่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าความหนืดที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นคนละค่ากัน โดยตัวน้ำมันโช๊คเนี่ยก็จะมีพวกสารเติมแต่งต่างๆ ที่มีคุณสมบัติป้องกันการกัดกร่อน ป้องกันการเกิดออกซิเดชันที่จะทำให้เป็นสนิม ป้องกันการสึกหรอ รักษาพวกซีลยางต่างๆ ที่จะต้องทนแรงดันภายในกระบอกโช๊คนะครับ ซึ่งเจ้า Nmax เนี่ยนะครับ น้ำมันโช๊คดั้งเดิมจากโรงงานก็จะเป็นเบอร์ 10 นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยน้ำหนักประมาณ เกือบ100กิโล ซึ่งยังไม่รวมคนซ้อนนะครับ ใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันกระเด้งมากเกินไป เลยจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 15 ซึ่งจะหนืดขึ้น โดย เบอร์ของน้ำมันโช๊คในบ้านเราเนี่ยนะครับ ที่หา ได้ก็จะมีตั้งแต่ 2.5 5 7.5 10 15 20 ไปจนถึง 30 นะครับ เบอร์ต่ำๆก็จะนิ่มกว่า อาจจะมีอาการที่เรียกกันว่าย้วยๆโยนๆหน่อย ส่วนเบอร์สูงๆใช้แล้วก็จะแข็งกว่ากระด้างกว่า เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนกันนะครับ เริ่มต้นก็ตั้งขาตั้งกลางแล้วก็หาอะไรมารองใต้ท้องรถให้ล้อหน้ายกลอยขึ้น ส่วนผมก็จะใช้แม่แรงของรถยนต์รองด้วยแผ่นไม้ป้องกันลอยหน่อย ยกแค่ให้ล้อลอยหมุนฟรีได้ เริ่มต้นก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมขันน็อตยึดบังโคลนหน้าทั้ง4ตัวออกก่อน ถอดบังโคลนออกมา ถอดน็อตยึดปั๊มเบรกล่างออก โดยจะต้องใช้ประแจเฉพาะนะครับ ก็คือประแจ Torx เบอร์ T50 หรือบ้านเราก็จะเรียกว่าประแจดาวหกเหลี่ยมเบอร์ 50 นะครับ หรือจะใช้ประแจ Security Torx เบอร์ T50 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง บ้านเราก็จะเรียกกันว่าประแจดาวรูหกเหลี่ยม ถอดน็อตยึดสายเซ็นเซอร์ ABS กับน็อตยึดเซ็นเซอร์ แล้วเราก็ดึงปั๊มเบรกออก หาอะไรมาแขวนปั๊มล่างเอาไว้ เพราะว่าสายเบรกกับสาย ABS ไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรงดึง อาจจะใช้สายยางรัดของ หรือผมจะใช้ถุงแขวนเอาไว้ ถอดแกนล้อหน้าออก ดึงแกนออกแล้วก็เอาล้อออกมา ถอดน็อตยึดแกนโช๊คทั้ง 4 ตัวออก โดยตัวล่างไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะครับ แค่คลายออกมานิดหน่อย ส่วนตัวบนให้ถอดให้หมด ก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำมันโช๊คข้างในกัน ตรงฝาปิดโช๊คหน้าจะชอบมีสิ่งสกปรกเข้าไปติดอยู่ตามซอกนะครับ ก็ใช้ปลายเหล็กแหลมเขี่ยออกก่อน ผมจะใช้ปลายไขควงกดสปริงลงไปแล้ว ก็ใช้เหล็กแหลมหรือปลายไขควงแบนเล็กๆก็ได้เขี่ยคลิปปิดฝาโช๊คออกมา อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าทำคนเดียว ซึ่งถ้ามีผู้ช่วยมาช่วยจับก็จะง่ายมากครับ เอาสปริงออกมา เทน้ำมันโช๊คอันเก่าออกมา ดึงแกนโช๊คเข้าออกหลายๆครั้ง พยายามไล่น้ำมันออกมาให้หมดเท่าที่จะทำได้ ผมจะคว่ำทิ้งเอาไว้แล้วไปถอดอีกข้างหนึ่ง เทน้ำมันโช๊คออกมารอสักพักให้ฟองอากาศหายไปให้เกือบหมดก่อน ผมก็จะใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำมันโช๊คออกมาเติมในกระบอกโช๊คนะครับ โดยผมจะเติมตามสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ซึ่งอยู่ที่ 86 มิลลิลิตร เมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วให้เราเลื่อนกระบอกโช๊คขึ้นลงสัก 10-15 ครั้งนะครับ แล้วก็รอประมาณสัก 10 นาทีเพื่อให้น้ำมันไหลกลับเข้าที่แล้วก็ให้ฟองอากาศหายไป แล้วเราก็จะมาเช็คกันว่าเราใส่น้ำมันโช๊คลงไปพอดีไหม ก่อนอื่นให้เรากดกระบอกโช๊คลงไปให้สุดก่อน โดยไม่ต้องใส่สปริงเข้าไปนะครับ เนื่องจากผมไม่มีเครื่องมือดูดน้ำมันโช๊คส่วนเกินออก ผมก็ใช้เวอร์เนียร์วัดเอา โดยให้วัดระดับน้ำมันโช๊คจากปากกระบอกโช๊คลงไป 7.8 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ของผมวัดแล้วเกินมานิดนึง เพราะว่าผมไม่ได้ถอดล้างทั้งชุด ยังมีน้ำมันโช๊คเดิมหลงเหลืออยู่ ก็ใช้หลอดฉีดยาดูดน้ำมันออกมานิดนึง แล้วก็วัดใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาประกอบกับกัน ดึงกระบอกโช๊คขึ้นมา แล้วเราก็ใส่สปริงลงไป โดยใส่สปริงด้านที่ถี่ลงไปด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบฝาโช๊คกลับเข้าเหมือนเดิม อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ไม่มีผู้ช่วยแล้วก็ไม่มีเครื่องมือจับชิ้นงาน ทำเสร็จทั้งสองข้างแล้วเราก็ไปประกอบโช๊คกันครับ ใส่กระบอกโช๊คกลับที่เดิม ตั้งค่าประแจปอนด์ที่ 53 นิวตันเมตร ขันให้พอดีทั้ง 4 ตัว ใส่ล้อกลับเข้าไป ขันด้วยประแจปอนด์ที่ค่า 40 นิวตันเมตร เอาแม่แรงลง ใส่ปั๊มเบรก และติดเซ็นเซอร์วัด ABS กลับที่เดิม ประกอบบังโคลนกลับเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนและเซ็ตน้ำมันโช๊คหน้า อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย แต่ก็สามารถทำเองได้อาศัยเครื่องมือพื้นฐานเล็กน้อย ส่วนประแจปอนด์ถ้าใครไม่มีก็ขันให้ตึงมือตามขนาดน็อตเอานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ